สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับแม่ผึ้ง108 Life ค่ะวันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาที่ บ้านสนวนนางแก้วนะคะ ตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาชม หน่วยหนังกลางแปลงนะคะนันทวันภาพยนตร์นะคะ รถเขียวๆนั่นเลยนะคะนันทวันแบบวันนี้ จัดหนักจัดเต็มนะคะ super big มาเลยทีเดียวนะคะนี่ ก็เป็นงานทำบุญ100 วันเนาะ ถ้าไม่ผิดนะคะ ก็จะมี เด้งดึง มาเตรียมแล้วเนาะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันนะคะสำหรับ ความยิ่งใหญ่อลังการของ ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์ดี955สุรินทร์นะคะ จอ26 เมตรนะคะวันนี้ โอ้โหแบบแม่ผึ้ง เคยดูแต่นันทวันเมื่อสมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนะตอนนี้อายุ40 กว่าแล้วนะ นันทวัน 2021 เนี่ยเป็นยังไงก็คอยมาชมกันนะแม่ผึ้ง ยังไม่เคยเห็นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า แถวบ้านไม่มีนันทวันไปลงฉายนานแล้วเนาะวันนี้ก็ได้ มีโอกาสมา พบปะนันทวันภาพยนตร์ในคืนนี้นะคะ วันนี้วันที่2 ธันวาคม 2564 นะคะเพื่อน ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะก็ทางหน่วยหนังกำลัง ลงตู้นะคะตั้งจอเสร็จแล้วเนาะ กำลังติดป้ายไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันตรงนี้ก็จะเป็นสแตนสำหรับใช้แล้วก็วาง power เนาะ รถสีเขียวโอ้โหแบบ กี่ล้อเนี่ย12 ล้อเปล่า รถสวยมากเลยนะคะ สำหรับนันทวันไม่มีผิดหวังนะจ๊ะ ติดต่อได้นะคะ 081 593 ไม่เพิ่งหนีรถกัน ไม่นึกว่าเขาจะมาทางนี้นะ เดินหนีรถกัน เดี๋ยวเรามาชมพี่ๆเขาทำงานกันนะคะ วันนี้นันทวันลงจอฉายที่ บ้านสนวนนางแก้วนะคะตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานทำบุญ100 วันเนาะ ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันดี955สุรินทร์นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ รุ่งดังสิ่ง พี่สวัสดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ ถ่ายได้อยู่เนาะ วันนี้จอกี่เมตรคะพี่ จอ26 เมตรนะคะ อันนี้ตู้เบสเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
มาจากช่องไหนครับนี่ ช่องแม่ผึ้งครับ
แม่ผึ้ง108 Life ช่องแม่ผึ้ง108 Life นะคะ
เฮ้ยเดินหน้าซ้ายหน่อย มันนั่นเกิน
พี่ๆเขากำลังลงตู้เบสนะคะ เบสกระแทกหลัง เรามาชม ข้างหลังกันนะคะ โอ้โห จอ 26 เมตรนะคะวันนี้ สวยมาก ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกำลัง ติดตั้งอุปกรณ์เนาะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีไฟมีป้ายไฟเยอะแยะเลย เนาะก็ คอยมาชมกันตอนค่ำนะคะตอน ลอง sound check ลองแสงนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็พิเศษคือ ถ้านันทวันไปลงที่ไหนก็จะมีแบบเต้นหน้าจอกันสนุกสนานเลยนะ เดี๋ยวคอยมาชมกันนะคะ
เนี่ยเขาก็ไล่ให้หนูไปเต้นที่อื่นน่ะโคตรน่าสงสาร
เต้นเก่งโพด
เขามีตั้ง
อุ้ยเสียดาย
3-4 คนน่ะ
ลงเลยลงเลย ลอยมาลอยมา ลอยมาเลย เย้เย้ เย้ อย่ามาอย่ามา เย้เรื่อยเรื่อยอย่ามาอย่ามา เย้เย้เย้ เย้กินน้ำพอ
อ๋อ ตู้เบสข้างละ6 4 24 24 ใบลงยังไม่เสร็จ โอ้เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวคืนนี้ติดต่อสาวให้สัก3 คืน
ไอ้ยะ
เดี๋ยวพาไปเจอเทปเลย มีแฟนยัง
อ๋อ <laughs> มีแล้วค่ะ โอ้ เอาใจช่วยพี่ๆเขานะคะ
อย่างนั้นแหละถูกแล้วอ่ะลงมา มันมีตะกร้อเส้นมันอ่ะ ลูกเตยเนาะต้องเดินไปนะ
นี่อะไรนี่ไม่อะไรอะไร
อะไร อะไรให้
ถึงมืออ้วน โอ้แน่นอนเหรอมันฝรั่งเหรอ เออว่ะแรงดีเถอะว่ะ
<laughs> ตกใส่หัวไหมน้องจะตกใส่หัวไหมน้อง <laughs> เราเจอยูทูบเบอร์นะคะช่องเสือร้ายลาซานะถ้าจำไม่ผิดนะคะ <laughs> พี่ทีมงานเขากำลัง ลงตู้เบสนะคะเป็นตู้ผีเสื้อกระแทกหลังนะคะเพื่อนๆก็ ไอ้ที่ตั้งอยู่กับพื้นเนี่ยสงสัยจะเป็น เสียงกลางแหลมเนาะอันนั้นเป็นตู้เบสนะคะ เดี๋ยว เราไปชมกันก็ตอนนี้ก็ติดป้ายไฟนะคะ นี่เนาะเป็นป้ายไฟ เดี๋ยวเรามาชมทางนี้เนาะว่าเป็นยังไงเนาะ ข้างบนก็จะเป็นป้ายซุปเปอร์บิ๊กนะคะนันทวัน D955 สุรินทร์นะคะเพื่อน แล้วก็ ทีมงานเยอะมากนะคะ ทางนี้ก็เป็น ตู้เบสทางนี้ลงเสร็จแล้วนะคะก็ ข้างละ24ใบเนาะ1 2 3 4 5 6 6 4 24นะคะ นี่เลยโหแบบ ตัวเยอะมาก ตอนนี้ก็ ทางหน่วยกำลัง ลงสแตนนะคะลงที่ ตั้งเนาะตั้งเครื่องใช้ตั้ง power นะคะ รถสีเขียวสวยมากเลยนะคะนันทวันภาพยนตร์นะ เดี๋ยวแม่ผึ้งพาเพื่อนๆไปชม ตอนนี้พี่ๆเขากำลัง ลง power นะคะ ภูมิพลัง กำลังลง power กันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อู้อย่างสูงล่ะ power อย่างสูงอ่ะ สูงมาก พี่สวัสดีค่ะ
แต่รัดอยู่ในรถพี่ ทีหลังอย่ารัดไม่ได้หรอก
กำลังลง power นะคะ อุ้ยประดิษฐ์เจริญ NSK อุ้ยสูงแท้ สูงมาก ประดิษฐ์เจริญ 5,500 เทอร์โบนะคะ6แท่น ติดต่องานชายได้นะคะ 0815935559 เอา <laughs> ไปไหน ตอนนี้พี่ๆเขากำลังตั้ง เสียงกลางนะคะ เสียงกลางอเมเจอร์เนาะ มีอยู่กี่ใบเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบนะคะ แล้วก็ ตู้เบส48ดอกนะคะ เมื่อก่อนใช้40เดี๋ยวนี้ใช้48โอ้โหแบบพลังเสียงวันนี้ สุดยอดมากเลยนะ รอชมกันนะคะ ยูทูบเบอร์เดินสวนสนามกัน เยอะมากวันนี้ แสงสีมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทางหน่วยนันทวันกำลังลองแสงนะคะ สวยมาก โอ้เขาขัดกรองแล้วดิ บรรยากาศพลบค่ำแล้วนะคะ ก็ พระกำลัง สวดเนาะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอน หัวค่ำนะคะกำลังลองไฟเนาะ เช็คระบบไฟอยู่นะคะ
ติทันตาสังกิเทยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัม
เองก็เดินมานี่
ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณ